สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องออมแบงค์แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมีเมนูหอยกินหอยกันพอดีป้าไปตลาดมาซื้อหอยมาหลายอย่างเลย วันนี้เราจะลองชิมดู แล้วก็มีเมนูแมงกะพรุนลวกจิ้ม ก็น่าจะแซ่บอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำหอยกันเลยค่ะ
ก็หอยที่ป๊าป๊าซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ก็มีหอยนางรมนะครับ หอยนางรมแล้วก็หอยบิด แล้วก็หอย
แมลงภู่
แมลงภู่ไอ้ส่วนหอยบิดนี่ ป๊าป๊าก็ไม่เคยกินเนี่ยเพิ่งครั้งแรก เหมือนกันแม่เคยกินไหม
ไม่เคยเขาบอกว่าเหมือนกับหอยแครง แต่ว่าจะลองดูว่ามันจะอร่อยเหมือนกันไหม
นี่กะละมังเขียวก็คือแมงกะพรุนนะครับ เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มกัน
อันนี้เป็นในส่วนของตัวหอยนะคะ ที่เราเพิ่งแกะเสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดนิดนึง นี่นะคะ ตัวก็ใหญ่ใช้ได้ เขาเทาะมาให้แล้วนะคะ แต่ว่ามันให้เรามาแกะเอง
แต่หอยนี่มันอยู่แปลกๆนะ
มันบิดเนี่ยตัวมันบิดเขาเลยเรียกหอยบิด
อ๋อตัวมันบิดก็เรียกหอยบิด พี่ออมมาจากไหนลูก
เล่นโทรศัพท์เบ็ดหมด
เล่นโทรศัพท์ เบ็ดหมด
อาบน้ำเลยไหมแม่ว่า
อาบน้ำเลยไหมจะได้กิน แมงกะพรุน พี่ออมจะกินแบบยำหรือกินแบบ จิ้มน้ำจิ้มเหรอลูก
ยำ
ยำ ได้เดี๋ยวลูกรอแป๊บหนึ่งงั้นลูกไปรอหน้าบ้านไปเคแบงก์อ่ะ
เล่นโทรศัพท์
อ๋อ
น้องไปอาบน้ำก่อนไหมอะลูก เดี๋ยวพอเสร็จได้มากินเลย
ตอนนี้เมนู หอยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือหอยบิดกับหอยแมลงภู่ครับ อันนี้คือแมงกะพรุนที่แม่แอลลวกมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหอยนางรมสดๆกับเครื่องเคียง แม่แอลไหนลองกินดิ
เราจะลองชิมกันก่อนนะคะ แม่อยากชิมแมงกะพรุนก่อนนะคะ
แมงกะพรุน
แล้วก็ตักน้ำจิ้มราด เลยดูว่ามันจะกรอบไหม เพราะว่าพอเสร็จเราก็แช่น้ำเย็น
โอเคไหม
กรอบอยู่ค่ะ แต่ว่าความเค็มมันยังเหลืออยู่ในตัวแมงกะพรุนนิดหน่อย แต่ก็กินได้ค่ะ เราจะลอง หอยบิดนะคะ
แต่ว่าตัวมันก็เหมือนกับหอย แครงจริงๆเนี่ย ตัวใหญ่กว่าหอยแครงอีกอะ
ใช่ใช่
แต่ไหนแม่ลองดูรสชาติดิ
ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะเป็นยังไง อันนี้นะคะแล้วเราก็ราด น้ำจิ้มไปเลย
ดูเต็มเต็ม โอเคไหม
หอยบิดนี่โอเคค่ะ อร่อยใช้ได้
รสชาติเหมือนหอยแครงไหม
เหมือนกัน แต่อันนี้ปกติหอยแครงคนที่เขาชอบกินเขาจะลวกให้มันแบบ ยังมีเลือดหน่อยๆอ่ะ แต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะตัวใหญ่กว่าหอยแครงเยอะ อร่อยค่ะใช้ได้ อันนี้ในส่วนของหอยแมลงภู่นะคะ
หอยแมลงภู่ หดหมดเลยครับไม่เอา
หดหมดเลยลวกสุกไปหน่อย
ลวกสุกไปหน่อยจริงๆหอยแมลงภู่แค่พอนึ่งๆก็พอแล้วครับ
จริงๆนิดเดียวก็ได้ละแต่ว่า จากตัวใหญ่เหลือตัวติ๊ดเนาะ ต่อไปหอยนางรมค่ะ ใส่น้ำพริกเผา ไปบนตัว หอมเจียว
เครื่องเคียงก็มีน้ำพริกเผา หอมเจียว
แล้วก็ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดแล้วก็ ยอดกระถิน พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ดูครับ สุดยอด
อร่อยปะ
ก่อนกินก็ต้องล้างคอก่อนนะครับ ป้าจะลอง หอยนางรมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแกะให้มันก่อน ป้าจะใส่ น้ำพริกเผาก่อนดีกว่า
น้ำพริกเผาก่อนก็ได้
เขาบอกว่ากินหอยนางรมแล้วคึกแต่ไม่รู้คึกจริงไหม ทีนี้หอมเจียวครับ
คืออยากจะกินไง
ตามด้วย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แม่ว่าน้ำจิ้มแม่ทำเผ็ดเนาะ
แซ่บ
เผ็ดไปหน่อย
ลองดูนะครับ
เป็นไงคะ โอเคนะ
เดี๋ยวป้าขอลอง หอยบิดดูนะครับ
หอยบิดตัวมันโต
ตัวโตแต่ถ้าเป็นหอย
หอยแครง
แครงถ้าตัวใหญ่เขาจะเรียกว่าหอยครางนะ
ใช่ แต่อันนี้ตัวมัน รู้ว่าเราลวกสุกเกินไปหรือเปล่าคะนึ่งอ่ะไม่ใช่ลวกนึ่ง
ลองดูนะครับ
แต่รสชาติมันก็เหมือนกันนะ
โอเคแต่มันแข็งไปหน่อยแต่มันกินได้อยู่ครับ
แต่หอยแครงมันอาจจะนุ่มกว่าแล้วก็หวานกว่านิดนึงมั้ง
ต่อไปจะเป็น
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน แมงกะพรุน
มันอาจจะเค็มนะฟ้าเค็มนิดนึงป่ะ เค็มนิดนึงเนาะ
ได้แต่มันแค่ให้ นานกว่านี้สักหน่อยนึงครับ ความเค็มยังไม่ออก
เดี๋ยวลองให้เคแบงก์กับออมสินลองชิมดูครับ
ลูกกินได้แต่หอย
ไม่ได้ไม่
แมลงภู่กับหอยบิดนะลูก
เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะลองชิมเฉยๆนะแต่ว่าอันนี้มันสุกแล้วนะคะเด็กทานได้ ใส่เครื่องน้ำพริกเผา เดี๋ยวนะน้องแบงค์
น้องแบงค์ไม่ใส่นะ ไม่ใส่อะไรเลยน้องแบงค์
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยไหม
อันนี้เดี๋ยว
ดูหน้าพี่ออมครับ
อร่อยป่ะ
เหมือนว่าจะไม่โอเค
มันอาจจะไม่ใช่รสชาติที่เด็กชอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแกะให้น้องแบงค์ชิม
จะไปไหนอ่ะ
ตัวหนึ่ง น้องแบงค์ใส่น้ำจิ้มไหมใส่น้ำ
ไม่ใส่
ไม่ใส่อะ
เอานิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
เอาน้ำจิ้มหรือเอาน้ำพริกเผา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเอาน้ำจิ้มนิดนึง ได้ปะ น้องแบงค์กินเผ็ดไม่ค่อยได้ได้นิดนึงอ่ะ
อืม
พี่เอามาอีกไหม ไม่เอาละแสดงว่า น้องแบงค์เอาอีกไหม
ไม่เหลือ
ไม่เอาละ
ไม่เอา
พี่เอาว่าไม่เอาละมันเป็น
เด็กๆเด็กๆไม่โอเคนะครับ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่รสชาติของเด็ก
ในเมื่อไม่โอเคงั้นป้าป้าลุยต่อเองมา
โอ้ป้าเปลือกเป็นกองเลยอะแสดงว่าอร่อยใช้ได้
เหลืออยู่3ตัวแล้ว
เพราะว่าทั้งเด็กๆทั้งแม่กินไม่ไหว ไม่ค่อยถนัด ป้าก็เลยฟาดคนเดียวซะหมดเลย หอยมันยังสดอยู่นะคะก็เลยอร่อย
เปล่าครับ กลัวเหลือเสียดายของ
อ้าว
อิ่มครับมันเยอะเกินหอยมันตัวใหญ่ การกินหอยบิดครั้งแรกก็ถือว่าโอเคครับ อร่อยดี ตัวใหญ่ด้วยมันก็เหมือน รสชาติเหมือนหอยแครงตามที่แม่ค้าบอกจริงๆอะครับ ปิดคลิปครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย